สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 2 กันยายน 2563 ราคาทองเมื่อวานสดใสปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุด 1,992 ดอลลาร์ในช่วงกลางวัน แต่ว่าช่วงกลางคืนก็เริ่มมีแรงเทขายกลับออกมานะคะ เหตุผลก็คือเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมา หลังจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศดัชนี PMI ภาคการผลิตของ ISM เดือนสิงหาคมตัวเลขดีมากนะคะ ออกมา 56.0 แล้วก็เป็นการเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่ 3 สูงกว่าที่ตลาดประเมินว่าตัวเลขจะออกมา 54.6 ทำให้ราคาทองก็มีแรงเทขายกลับออกมาในช่วงกลางคืน ปิดตลาดก็เลยเพิ่มขึ้นไปเพียง 2 ดอลลาร์ ปิดที่ 1,969 ดอลลาร์ แต่ว่าก็ยังเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบ 2 สัปดาห์อยู่ ส่วนกองทุน SPDR เมื่อวานขายทองออกมาไม่เยอะนะคะ 0.8 ตัน ราคาทองสปอตก็เพิ่มขึ้นไปแค่ 2 ดอลลาร์นะคะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น ก็ปิดเพิ่มขึ้นไป 300 บาท ปิดที่ 29,150 บาทค่ะ สำหรับคืนนี้นะครับก็มีประเด็นสำคัญต้องติดตาม 2 ประเด็นก็คือ เฟดจะเปิดเผยรายงาน Beige Book นะครับก็ตรงนี้เป็นรายงานสรุปภาวะของเฟด 12 เขตในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา ปกติก็จะมีการเปิดเผยก่อนการประชุมเฟด 2 สัปดาห์นะคะประชุมเฟดรอบนี้ก็คือ 15-16 กันยายน ซึ่งคาดการณ์ว่าภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็ยังอาจยังไม่สู้ดีนักนะคะถึงแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมก็ตามนะคะตรงนี้อาจจะยังเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำได้บ้างอยู่อีกประเด็นหนึ่งก็คือมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP เดือนสิงหาคมตลาดประเมินว่าเพิ่มขึ้น 1.25 ล้านตำแหน่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ออกมาดี ซึ่งเดือนกรกฎาคมเนี่ยตัวเลขออกมาน่าผิดหวังนะคะตัวเลขก็เพิ่มขึ้นแค่ 167,000 ตำแหน่งก็พลาดจากที่ตลาดประเมินไว้เยอะทีเดียวนะคะก็ติดตามกันนะคะแล้วก็คงจะทำให้ราคาทองคำ ประมาณช่วงทุ่มครึ่งอาจจะผันผวนนะคะตามที่มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานส่วนรายงาน Beige Book จะเปิดเผยค่อนข้างจะดึกนะคะประมาณ ตีหนึ่ง แนวโน้มราคาทองคำในช่วงระหว่างวันอาจจะแกว่งตัวกรอบที่แคบนะคะแล้วก็เพื่อรอดูตัวเลขการจ้างงานในคืนนี้ ยังมีแนวโน้มที่โอกาสจะปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้าน 2,000 ดอลลาร์ยังมีลุ้นอยู่นะคะนอกจากว่าตัวเลขการจ้างงานน่าจะออกมาดีมากๆถึงจะทำให้มีแรงเทขายกลับออกมาค่ะ สำหรับแนวรับ ทองคำนะคะก็จะให้ไว้ที่ 1,955 ดอลลาร์แล้วก็ 1,940 ดอลลาร์เป็นแนวรับระยะสั้นค่ะ ซึ่งถ้าเป็นราคาทองแท่งในประเทศนะคะในส่วนของแนวต้าน ก็จะอยู่ที่ 29,300 บาท แนวรับ 28,750 บาทแล้วก็ 28,550 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนถ้าเป็นทองแท่งยังแนะนำเหมือนเดิมขายซื้อไว้ ถ้าจะลักษณะ trading ระยะสั้นนะคะอาจจะขายทำกำไรถ้าเห็นราคาทอง spot เข้าใกล้ แนวต้าน 2,000 ดอลลาร์หรือว่าราคาทองแท่งประมาณ 29,250 บาท 29,300 บาทค่ะ ส่วนการเข้าซื้อรอบใหม่นะคะจะดูประมาณ 1,940 ดอลลาร์แล้วก็ 1,920 ดอลลาร์นะคะสำหรับการลงทุนระยะสั้นจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวจุดปลอดภัยที่ในการเข้าซื้อก็จะให้ไว้ที่ประมาณ 1,900 ดอลลาร์ถึง 1,920 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนการลงทุนในฟิวเจอร์ ก็แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดใครซื้อไว้ก็ ขายทำกำไรที่ราคาทอง spot 1,980 ดอลลาร์แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้มองว่าน่าจะเริ่มทิศทางอ่อนค่าลงนะคะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นจนหลุด แนวรับสำคัญ31บาท ลงไปต่ำสุด 30.93 บาท แล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะคะหลังจากที่มีข่าวว่า รัฐมนตรีคลัง นายปรีดีดาวฉายเนี่ย มีการตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีคลังนะคะก็เลยทำให้เงินบาทกลับทิศทางมาอ่อนค่าลงแล้วก็ปิดตลาดก็อ่อนค่าลงไป10สตางค์ก็มีผลบวกกับราคาทองแท่งในประเทศพอสมควรทีเดียวนะคะวันนี้ทิศทางเงินบาทก็น่าจะกลับมาอ่อนค่าลง น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณสัก31บาทถึง 31.30 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ